ช่วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะ เรื่องของการร่วมร่วมแรงร่วมใจกันสร้างตลาด ในชื่อว่าตลาดวัดบ้านเราของชาวอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูเอาไว้ซื้อขายสินค้าอินทรีย์ในช่วงเวลานี้ค่ะ ติดตามจากนักข่าวพลเมืองค่ะ
การแสดงของเยาวชนและกลุ่มแม่บ้านช่วยสร้างความครื้นเครงภายในบริเวณวัดสุวรรณาราม อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของตลาดวัดบ้านเรา ที่มีการเปิดเป็นประจำทุกวันพุธ ตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
ที่พระอาจารย์ตั้งขึ้นว่าตลาดวัดบ้านเรา ตลาดก็คือเป็นหม่องมีสินค้า วัดก็คืออยู่ในชุมชนของเขาอยู่แล้ว บ้านก็คือเบิดหมู่บ้านต้องดูแลช่วยกัน เราคือทุกคนเป็นเจ้าของ ก็เลยใช้ชื่อว่าตลาดวัดบ้านเรา คือทุกคนต้องมีส่วนร่วม
สินค้าที่นำมาจำหน่ายทั้งหมดเป็นผลผลิตในชุมชน โดยเฉพาะผักปลอดสารและอาหารท้องถิ่นค่ะ
ถ้าเป็นตลาดนี่เขาคือประเภทตลาดอินทรีย์เนาะเขาก็จะได้กินของที่มีประโยชน์แล้วก็ปลอดภัยในสุขภาพเขาเนาะแล้วก็ผลที่ได้ก็คือชาวบ้านเขานะหรือในทีมในกลุ่มเขาเนี่ยที่มาขายเนี่ยคือจะมีรายได้หมุนเวียนในชุมชนไม่ได้ออกไปใส่อย่างสิ้นนะคะ
ตลาดวัดบ้านเราได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายหลายภาคส่วน นอกจากนี้ยังเป็นการขยายผลจากโครงการวิจัย ลดละเลิกการใช้สารเคมีในชุมชน ซึ่งได้ดำเนินการต่อเนื่องมากว่า สาม ปีแล้วค่ะ
เพราะว่ามันมีเรื่องของการตรวจสารเคมีในเลือดนะคะ คลอรีนเอสเตอเรสมันไม่ผ่านนะคะ มันเป็นค่าเลือดที่เสี่ยงแล้วก็ไม่ปลอดภัยมาก น้อยคนมากที่จะปลอดภัย มันก็เลยทำให้เราอยากจะทำว่าให้เขาปลูกผักกินเองไหม หรือว่ามีแหล่งผลิตที่ปลอดภัยให้เขา โดยการรับรองของงานคุ้มครองผู้บริโภคของโรงพยาบาลสุวรรณคูหาที่มีการออกตรวจปีละสองครั้ง
การพึ่งพาตลาดเขาน้อยลง แต่เป็นการพึ่งพากันเองในชุมชนมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเขาสามารถพึ่งพาสินค้าในชุมชนเขาเยอะขึ้นเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นสินค้าที่มันปลอดภัย เพราะเขาตั้งใจที่จะปลูกไว้กิน แต่เผอิญว่าปลูกแล้วมันเหลือกินเขาก็เลยเอาออกมาขายกันเอาออกมาแบ่งกันเนี่ยก็เลยเห็นว่าการขับเคลื่อนงานที่ผ่านมาทำให้เกษตรกรหันมาพึ่งพึ่งตัวเองในชุมชนมากขึ้น ไม่ได้พึ่งพาตลาดภายนอก แล้วสิ่งที่ส่งผลก็คือสุขภาพก็เริ่มดีขึ้น มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะมีการพูดคุยแลกเปลี่ยน ขายไม่หมดก็เปลี่ยนสินค้ากัน อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วมันน่าจะยั่งยืนว่าถ้าเป็นแบบนี้นะ
นักข่าวพลเมือง ทีมกระติ๊บบาย รายงาน